ออ ไปสั้นตัว
หนี้บ่ออกเลย
อ่ะ หนีบ่ออกด้วยแล้ว
มีบ่
นี่บ่ออกบอกบ่หูคือวิ่งเขาว่า
เออ
อันนี้จะตรงกันนะคะกับสูตรหลวง
อืม อืม
ยังไงก็อยู่คัก
ตายุทธนะคะท่านผู้ชม
เออมันเป็นทั้งสั้นบางคนหลวงตาซื้อก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะบาย
ตัวเพิ่นมาคือดอกจันไว้แน่สี่หก
หากหลวงตาบ่ซื้อหลายซื้อตัวละ20 30
ๆดอกตามมักก็ได้ดอก
ครับ
ดอกจันใส่ไว้สี่หกบ่
โอ้ ดอกจันตัวแรกอะครับ
สี่หก
สี่หกเน้นๆเลยเนาะครับเนาะ
สี่หก
เน้นเลยอืม
เน้นเน้น
ค่ะ
มียิ่งนั่นมียิ่งนั่นมาอยากมานำ
ค่ะ
โยมบ่ครับ
เออ เออไม่ยิ่งผู้ตายผู้ฝันเห็นนั่นน่ะ
ครับ
บอกมาไหนว่าอย่าไม่จะไปน้ำหลวงตาท้ออืมเอาก็ได้บอก
ครับ
ไปกระเชื่อจะเด้อโดยสันเด็กสี่หาสี่หกเด้อเราก็จบเท่านั้นแล้วก็เช่าได้ล่ะ
ค่ะ
เออ
เพิ่นบอกเป็นโตเลยบ่ครับ
โอ้บอก
บอกเป็นตัวเลยสี่ห้าสี่หกเท่านั้น
โอ้บอกข้างนี้ได้บอกครับ
ค่ะ
เออ บอกทั้งสี่แล้วก็เช้าจะมามาเขียนเบิงเขียนแล้วจะมาตรวจเบิงเนี่ยมันก็ได้เข้ากับเลขอันของหลวงตาเพิ่นเลขสูตรนี่สี่หกแต่ห้าไม่มีแต่ห้าต้องมาแน่แต่ขาดสี่ไม่ได้กิน
ครับ
ค่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋องวดนี้ขาดสีไม่ได้กินบ่ค่ะ
เออ เออ
สี่ห้าสี่หก
เออ อันฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ก็นี่เด้เข้าพอดี
อืม
อืม
อันบอกนี่ผู้ชายบอกกันผู้เก่าเด้อบอกอันโยมเอ้ยผู้เห็นฝันในแตะเก่าน่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดก่อนนะบ่ค่ะ
เออ นี่เพิ่นบอกเมื่อคืนห้าศูนย์กับสี่ศูนย์มันก็เข้ากันพอดีกับตัวนี้อีกเอาว่าท่านบอกหลวงตาเพิ่นนี่เข้ากับสูตรเพิ่น
ค่ะ
บอกกันบอก FC คน
เออ นี่บอก FC ก่อนนี่ เขาได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ
เท่านั้นื
ให้ FC เพิ่นมานก่อนตัวนี้
ม
ให้มันซี่หมานก่อน พอดี FC ดวงดี
เวลาดวงตาหัว
โอ้หลวงตาเบิ่งผมครับก็ได้
เออ FC ดวงดีเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนั่น
ครับ
คนตายก็ยังว่าสิเมื่อ มันสิบ่ได้อยู่ซื้อนี่ก็สิเมื่อซื้อพุ่นทั้งพุ่นละ
ค่ะ
ไล่เท่านั้นล่ะเรียกหลวงตาก็ได้บ่ได้ว่าไปแนวอื่นแนวใดเด้อซื้อโตเท่านั้นล่ะสามโตก็เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่ห้า
ค่ะ
สองตัวกับสี่ห้าสี่หกบ่ครับหลวงตา
ถูกต้อง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่มาจากไสครับหลวงตาครับ
อืม อันฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ห้าศูนย์ห้าหนึ่งกับฝันเถอะ
อันผีซุ่มตายนะบอก
ครับ
เออ
โอ้ที่ต่างครับ อ่ะให้ FC เบิ่งแหน่ไอ้
เออ เออ
ค่ะ
ของหลวงตาเพิ่นจดมาให้
เออ
อืมเด้อพี่น้อง
อืม
FC เขียนก่อนที่
ธรรมดาตัวนี้พี่น้อง
โอ
เออต้รงงามกันเลย
โอ้คือฝันบอกตัวตรงแท้หลวงตา
ตัวโตตรงกันจะว่าสิเป็นหรือบ่เป็น แต่ว่าห้าก้อนนี่แบนเด็กตุ๊กแกอัน
เออ
ครับ
ถือกนั่น
ว่าจะได้ไอ้เลขตุ๊กแกคือถูก
ไอ้ตุ๊กแกก็เจ็ดแปดเจ็ดแปดอยู่เลย่
แน เพราะว่าจะสั่นอีกล่ะบัดนี้
ว่า บ่บ่บ่แต่ก่อนพุ่นหรอก
งวด
โอ้คือคิวแท้คือบอก
ค่ะ
อันห้องอยู่ในตาเมียนนั่น
ตรงแท้ โอ้เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เออมันแม่นห้าก้อนก็บอก บอกคือกันนะบ่เชื่อเที่ยนี่เลยเปิดปึ๊บล่องเสียเงินจักสามสิบบาทมันก็น่า
เดี๋ยวก่อนมันห้องจังไดดวงตา
แล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอยู่ข้างได้ล่ะ
อ๋องวดผ่านมาเจ็ด้แปดเหรอครับ
โอ
เออ ก็บ่ซื้อมาบอกเพิ่นกับเบิ่งให้ดมมันก็น่า
ครับ
คือเก่าน่ะ ดมมันคือเก่าน่ะ
อื
ค่ะ
ม
เออ เออ
เขาแก่มีสั่น
อันนี้ให้
เออ
ห้อยกล้อง
วงกลมตัวใดคะลุงตา
เพิ่นฟังเอาบ้าน
เจ็ด
บอกกับแก่แต่งวดก่อนพุ่นหรอก
หลวงตาให้วงกลมตัวใดค่ะ
เออ
นี่ไหม
โอ้เด็ดเพิ่น
เน้นหลวงตามักตัวไหน
โอ้ คันเด็ดก็คือสี่หก
สี่หกหลวงตาเน้นให้สี่หกนะครับ
อืม สี่หกแน่นเลย
สี่หก
เน้นเน้นสี่หก
เออ
ตัวเดียวแม่นบ่ค่ะให้จะได
ตัวเดียว
ตัวเดียวเน้นเน้น
อันนี้สามตัวบ่นี่
เออสามตัว
เจ็ดสี่หก
เออเจ็ดสี่หกนานละเออ
มันบ่ชัดเดี๋ยวเขียน
สามตัวเจ็ดสี่หก
อืม
เดี๋ยว FC สิบ่ชัดเจน
เออ
อืม
โอ้คือฝันบอกเป็นตัวเป็นตนแท้เหรอ
อืม
หาก็เคยปาก
บ่
FC ออกมาจังเคยปาก
บ่พุ่นล้างพุ่นล้างนั่น
ครับ
เน้นลงไปเลย
แต่กี้ว่าว่าจังไดนี่
หึ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเน้นลงใส่เลย
ห้าศูนย์
อ๋อละล่างบ่ค่ะอันนี้
เออล่างอย่างเดียวเลย
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าล่าง
อืม
หลวงตาบอกห้าศูนย์ศูนย์ห้าล่างนะครับเด้อ
อันนี้บนเนาะ
FC ฟังเอาเนาะ
เออ
อืมมันก็จะเป็นสีเนาะค่ะหลวงตา
อืม นั่นน่ะ อืม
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 โอ้ฝันว่าเขาบอก
เขาบอกเด้นี่มันบอกบอกว่าขึ้นนี่สิเมื่อเพราะว่าสิเมื่อพุ่นแล้วนะ
อืม อ๋อสิเมื่อเสื้อเอาเด้อบอกเขาว่า
คือมื้ออื่นเช้าสันหันแล้วก็สิ เออบอกก็บ่ได้ว่าน่ะเขาโสกัน
อืม
ยางล้ำหลังเขา
ค่ะ
ครับ
อ่า ผู้หนึ่งว่า40ผู้หนึ่งว่า50เออนั่นน่ะก็มันมันแมนมาเนาะผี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 มันตายมันก็ต้องเป็นศูนย์เหรอวะเออหูเมื่อขึ้นลุกขึ้นมามาไต่ไฟตีสาม
อืม ครับ
อืมแม่นมาเนาะมันมันเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งไปเจ้าของเขียนอ๋อนี่ตัวหาศูนย์นี่ผู้หนึ่งบอก แต่พี่สี่ศูนย์หนึ่งมั้งเลขสูตรหลวงตามีบ่มีสี่เนาะก็ได้เขียนมาเบิ่งก็ยังยังมาเบิ่งว่าพอดี
อืม
FC ก็มาโซกันว่าสิขึ้นเมื่อนั้น
ครับ
แล้วคือดวงดีใช่หรอวะ
ครับ ถือว่าไม่โชคนะครับเนาะ
เออ เออ อืม
หลวงตา
อืมอืมนี่แหละอืม
มาสาตอนนี้หลวงตากลับไปแล้ว
อืม นั่นเลขสูตรเพิ่นของหลวงตายุทธอืมแล้วมาเขียนใส่เบิ่งมันเข้าอยู่สี่ศูนย์เนี่ย
อันนี้เป็นสูตรหลวงตาเนาะค่ะหลวง
อ่า
เลขความฝันของหลวงตามีตัวใดเนี่ยก็ครับ
ตาสองหลวงตาตัวเลขชนกันนะคะท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวเด้อ
ส่วนเลขหลวงตาพันก็มีสามตัวก็เจ็ดสี่หก
ค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่ห้า
เดี๋ยวมีข้างบนกล้องนั่นก่อน
อืมสี่ห้าสี่หก
ครับ
นั่นล่ะ เบิดเท่านั้น
โอ้มันก็ซ้ำเลขตัวเดียวตัวเนาะเจ็ดสี่ห้าสี่หกเนาะซ้ำว่าเลขตัวเดียวแล้วเนาะ
เออก็ตัวเดียวตัวเดียวเด้ล่ะ
ผมว่า
หนีซีบ่ได้กิน
แม่น
ค่ะ
อ่านครับหลวงตาครับ
เออเจริญนี่ฝันเด้อ
ครับผม
ฝันไม่นี่มาเมื่อพุ่นล่ะ ก็ได้สิเมื่อนี่มื้ออื่นนี่ เออสิเห็นผู้เฒ่า เออก็บ่ได้ตีดอกบ่ได้ตีใส่ซุ่มนั่นดอก อืม
ค่ะ
มียิ่งนั่นมียิ่งนั่นมาอยากมานำอืม
ค่ะ
โยมครับ
เออ เออไม่ยิ่งผู้ตายผู้ฝันเห็นนั่นน่ะอืม
ครับ
บอกมาไหนว่าอย่าไม่จะไปน้ำหลวงตาท้ออืมเขาก็ได้บอก
ครับ
ไปกระชื่อเอาจะเด้อโดยสันเด็ก
ค่ะ
สี่ห้าสี่หกเด้อเราก็จบเท่านั้นแล้วก็เช่าได้ล่ะ เออ
เพิ่นบอกเป็นโตเลยบ่ครับ
โอ้บอก
บอกเป็นตัวเลยสี่ห้าสี่หกเท่านั้น
โอ้บอกเฮานี่เลยบ่ครับ
ค่ะ
เออ บอกทั้งสี่แล้วก็เช้าจะมามาเขียนเบิงเขียนแล้วจะมาตรวจเบิงเนี่ยมันก็ได้เข้ากับเลขอันของหลวงตาเพิ่นเลขสูตรนี่สี่หกแต่ห้าไม่มีแต่ห้าต้องมาแน่แต่ขาดสี่ไม่ได้กิน
ครับ
ค่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋องวดนี้ขาดสีไม่ได้กินบ่ค่ะ
เออ เออ
สี่ห้าสี่หก
เออ อันฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ก็นี่เด้เข้าพอดี
อืม
อันบอกนี่ผู้ชายบอกกันผู้เก่าเด้อบอก
อืม
ค่ะ
อันโยมเอ้ยผู้เห็นฝันกันแต่เก่าน่ะ
ครับ
งวดก่อนนะบ่ค่ะ
เออ นี่เพิ่นบอกเมื่อคืนห้าศูนย์กับสี่ศูนย์มันก็เข้ากันพอดีกับตัวนี้อีกเอาว่าท่านบอกหลวงตาเพิ่นนี่เข้ากับสูตรเพิ่น
ค่ะ
บอกกันบอก FC คนหลวงตาดิ
เออ นี่บอก FC ก่อนนี่ เขาได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ
เท่านั้นื
ม
ให้ FC เพิ่นมานก่อนตัวนี้
ให้ FC หมานก่อนพอดี FC ดวงดี
เวลาดวงตาหัว
โอ้หลวงตาเบิ่งผมครับกระดาษ
เออ FC ดวงดีเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนั่น
ครับ
คนตายก็ยังว่าสิเมื่อ มันสิบ่ได้อยู่ซื่อนี่ก็สิเมื่อซื้อพุ่นทั้งพุ่นละ
ค่ะ
ไล่เท่านั้นล่ะเรียกหลวงตาก็ได้บ่ได้ว่าไปแนวอื่นแนวใดเด้อซื้อโตเท่านั้นล่ะสามโตก็เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่ห้า
ค่ะ
สองตัวกับสี่ห้าสี่หกบ่ครับหลวงตา
ถูกต้อง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่มาจากไสครับหลวงตาครับ
อืม อันฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ห้าศูนย์ห้าหนึ่งกับฟันนี่คือ
อันผีซุ่มตายนะบอก
ครับ
เออ
โอ้พี่ต่างครับ อ่ะให้ FC เบิ่งแหน่ไอ้ของ
เออ เออ
ค่ะ
หลวงตาเพิ่นจดมาให้
เออ
อืมเดี๋ยวพี่น้อง
อืม
FC เขียนก่อนที่
ธรรมดาตัวนี้พี่น้อง
โอ
เออต้รงงามกันเลย
โอ้คือฝันบอกตัวตรงแท้หลวงตา
ตัวโตตรงกันจังว่าสิเป็นหรือบ่เป็น แต่ว่าห้าก้อนนี่แบนเด็กตุ๊กแกอัน
เออ
ครับ
ถือกนั่น
ว่าจะได้ไอ้เลขตุ๊กแกคือถูก
ไอ้ตุ๊กแกก็เจ็ดแปดเจ็ดแปดอยู่เลย่
แน เพราะว่าจะสั่นอีกแล้วบัดนี้
ว่า บ่บ่บ่แต่ก่อนพุ่นหรอก
งวด
โอ้คือคิวแท้คือบอก
ค่ะ
อันห้องอยู่ในตาเมียนนั่น
ตรงแท้ โอ้เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เออมันแม่นห้าก้อนก็บอก บอกคือกันนะบ่เชื่อเชื่อนี่เลยเปิดปุ๊บล่องเสียเงินจักสามสิบบาทมันก็น่า
เดี๋ยวก่อนเพิ่นห้องจังไดดวงตา
แล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอยู่กันได้ล่ะ
อ๋องวดผ่านมาเจ็ด้แปดบ่ครับ
โอ
เออ ก็บ่ซื้อมาบอกเพิ่นก็เบิ่งให้ดมมันก็นา
ครับ
คือเก่าน่ะ ดมมันคือเก่าน่ะ
อื
ค่ะ
ม
เออ เออ
กับแก่นี่สั่น
อันนี้ให้
เออ
ห้วยป้อม
วงกลมตัวใดคะลุงตา
เพิ่นฟังเอาบ้าน
กับแก่
บอกกับแกแต่งวดก่อนพุ่นหรอก
ลุงตาให้วงกลมตัวใดค่ะ
เออ
นี่ไหม
โอ้เด็ดเพิ่น
เน้นหลวงตามักตัวไหน
โอ้ คันเด็ดก็คือสี่หก
เด็ด
สี่หกหลวงตาเน้นให้สี่หกนะครับ
อืม สี่หกนั่นเลย
สี่หก
เน้นเน้นสี่หก
เออ
ตัวเดียวแม่นบ่ค่ะให้จะได
ตัวเดียว
ตัวเดียวเน้นเน้น
อันนี้สามตัวบ่นี่
เออสามตัว
เจ็ดสี่หก
เออเจ็ดสี่หกนานละเออ
มันบ่ชัดเดี๋ยวเขียน
สามตัวเจ็ดสี่หก
อืม
เดี๋ยว FC สิบ่ชัดเจน
เออ
โอ้ คือฝันบอกเป็นโตเป็นตนแท้เหรอ
อืม
หาก็เคยปาก
บ่
FC ออกมาจังเผยปาก
บ่พุ่นล้างพุ่นล้างนั่น
ครับ
เน้นลงไปเลย
แต่กี้ว่าว่าจังได
หืม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเน้นลงใส่เลย
ห้าศูนย์
อ๋อละล่างบอกค่ะอันนี้
อืมล่างอย่างเดียวเลย
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าล่าง
อืม
หลวงตาบอกห้าศูนย์ศูนย์ห้าล่างนะครับเด้อ
อันนี้บนเนาะ
FC ฟังเอาเนาะ
เออเออ
มันก็จะเป็นสีเนาะค่ะหลวงตา
อืมนั่นแหละอืม
อืม
อืม
โอ้ฝันว่าเขาบอก
เขาบอกเด้นี่มันบอกบอกว่าขึ้นนี่สิเมื่อเพราะว่าสิเมื่อพุ่นแล้วนะ
อืม อ๋อสิเมื่อ
คือมื้ออื่นเช้าสันหันแล้วก็สิ
ซื้อเอาเด้อบอกเขาว่า
เออบอกก็บ่ได้ว่าดอกเขาโสกัน
อืม
ยางล้ำหลังเขา
ค่ะ
ครับ
อ่า ผู้หนึ่งว่าสี่ศูนย์ผู้หนึ่งว่าห้าศูนย์เออนั่นนะก็มันมันแมนมาเนาะผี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 มันตายก็ต้องเป็นศูนย์หรอวะเออหูเมื่อขึ้นลุกขึ้นมามาไต่ไฟตีสาม
อืม ครับ
อืมแมนมาเนาะมันมันเดี๋ยวมาเปิดเบิ้งไปเจ้าของเขียนอ๋อนี่ตัวหาศูนย์นี่ผู้หนึ่งบอกแต่พี่สี่ศูนย์หนึ่งมั้งเลขสูตรหลวงตามีบ่มีสี่บ่เนาะก็ได้เขียนมาเบิ่งก็ยังยังมาเบิ่งว่าพอดี
อืม
FC ก็มาโซกันว่าสิขึ้นเมื่อนั้น
ครับ
แล้วคือดวงดียี่หรอวะ
ครับ ถือว่ามีโชคนะครับเนาะ
เออ เออ อืม
หลวงตา
อืมอืมนี่แหละอืม
มาสากันนี่หลวงตากลับไปแล้ว
อืม นั่นเลขสูตรเพิ่นของหลวงตายุทธอืมแล้วมาเขียนใส่เบิ่งมันเข้าอยู่สี่ศูนย์เนี่ย
อันนี้เป็นสูตรหลวงตาเนาะค่ะหลวง
อ่า
เลขความฝันของหลวงตามีตัวใดเนี่ยก็ครับ
ตาสองหลวงตาตัวเลขชนกันนะคะท่านผู้ชม
อืมส่วนเลขหลวงตาพันก็มีสามตัวก็เจ็ดสี่หก
เดี๋ยวเด้อ ค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่ห้า
เดี๋ยวมีข้างบนกล้องนั่นก่อน
อืมสี่ห้าสี่หก
ครับ
นั่นล่ะ เบิดเท่านั้น
โอ้มันก็ซ้ำเลขตัวเดียวตัวเนาะเจ็ดสี่ห้าสี่หกเนาะซ้ำว่าเลขตัวเดียวแล้วเนาะ
เออก็ตัวเดียวตัวเดียวเด้ล่ะ
ผมว่า
หนีซีบ่ได้กิน
แม่น
งวดนี้วันที่หนึ่งเมษานี่
แต่ได้ก็
นี่สี่บริกิน
หนีสี่บ่ได้แม่นบ่ครับ
หนีซีบ่ได้บ่แม่นจันนอตตี้หรอกวะนี่ให้ตัวเดียวมาเลยหนีซีไม่ได้กินแต่คิดว่าหกนี่มาแน่
หนีสีไม่ได้กิน
สี่ห้าสี่หก
โอ้หก
หกกับสี่นี่
หกกับสี่มาเนี่ยก็เลยกลายเป็นสี่หก
มา กันสั้นตัว
กอดคอกันมาบอกค่ะ
อืม เพราะว่ามันเก้าเอากันเรียกมันออกมันเก้าเก้าเจ็ดอืม
ครับ
หกสองหกมันที่เอาไปใส่เก้าตัวสองตัวน้ำก็คือเป็นหกก็คือเก่ามายงตัวคือเก่า
อื
เออไปสั้นตัว
ม
นี้บอออกเลย
อ่ะหนีว่าออกด้วยแล้ว
มีบอก
นี่มาออกบอกบ่หูคือวิ่งเขาว่า
เออ
อันนี้จะตรงกันนะคะ
อืม
กับสูตรหลวง
อืม
ยังไงก็อยู่คัก
ตายุทธนะคะท่านผู้ชม
อืม เออมันเป็นทั้งสั้นบางคนหลวงตาซื้อก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะบาด
ถูกเพิ่นมักดอกจันไว้แน่สี่หก
หากหลวงตาบ่ซื้อหลายซื้อตัวละ20 30
ครับ
ๆยกตามมักก็ได้ดอก
ดอกจันใส่ไว้สี่หกบ่
โอ้ดอกจันตัวแรกครับ
สี่หก
สี่หกเน้นๆเลย
เออ
สี่หก
เนาะครับเนาะ
เน้นเลย
เน้นเน้น
เออ
อืม